คำถามต่อนะครับ คุณหมอครับประจำเดือนของแต่ละคนมามากมาน้อยแตกต่างกันหรือไม่
ต้องเข้าใจว่ารอบเดือนประจำเดือนหรือเมนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เลือดนะครับจริงๆมันก็คือผนังของเยื่อบุโพรงมดลูกนะครับเหมือนวอลเปเปอร์ที่บุอยู่ภายในโพรงมดลูก
ครับ
จะมามากมาน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับความหนาตัวของผนัง
ครับ
ถ้ายิ่งผนังเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยหนามากนะครับโอกาสที่ประจำเดือนจะมามากเนี่ยจะมีสูงนะครับอาจจะมาเป็นลักษณะเป็นลิ่มเลือดนะครับหรือว่าลักษณะเป็นก้อนเลือดที่ไหลออกมาทางช่องคลอดได้นะครับ
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกนะครับถ้าประจำเดือนมาเยอะเกินไปเช่นมานานเกินเจ็ดวัน
ครับ
มาเกือบทุกวันในรอบเดือนนะครับหรือมีมาเลือดออกกระปิดกระปรอยเนี่ย พวกนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับว่ามีความผิดปกติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระดับฮอร์โมน
ครับ ครับ
ไข่อาจจะไม่ตกนะครับหรืออาจจะมีความหนาบางของผนังเยื่อบุโพรงมดลูกที่ไม่เท่ากัน
ครับ
ทำให้ประจำเดือนแต่ละคนเนี่ยมามากน้อยแตกต่างกัน
ครับ
ถ้าติดต่อกันสามเดือนนะครับประจำเดือนยังมาเยอะออกมาเป็นลิ่มเป็นก้อนเลือดหรือว่ามานานเกินเจ็ดวันเนี่ยก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์สักนิดหนึ่งแสดงว่า
อืม ครับ
ผนังเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยน่าจะหนาผิดปกตินะครับ
อืม แล้วอย่างนี้ก็ต้องถามว่ามากี่วันถึงจะเรียกว่าปกติอะครับ
ก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับส่วนใหญ่ผู้หญิงไทยโดยเฉลี่ยก็ประมาณ
อืมครับ
สี่ถึงห้า วันนะครับ
สี่ถึงห้า วันนะครับ
ครับ